พรรคส้มยังคงคอนเซปต์ได้หน้าจังตังอยู่ครบ หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้นะครับพรรคส้มก็รีบลงไป บางคนก็พูดว่าอันนี้คือการไปหาแสงนะครับแต่บางคนก็พูดว่าเป็นการไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะเราก็จะเห็นภาพที่ออกมาตามหน้าสื่อสักระยะวัน2วันในช่วงแรกนะครับที่พรรคส้มออกไปทำครัวเพื่อแจกจ่ายข้าวกล่องให้กับคนในพื้นที่หลังจากน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาหัวหน้าเท้งก็ไปขึ้นเวทีแล้วก็พูดว่าเราไม่มีของมาแจกแค่มาสบตา
เราลงพื้นที่ไม่ได้เอาของไปแจก ไม่ได้สร้างระบบบุญคุณอุปถัมภ์แต่เราลงไปพบประชาชนเพื่อร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครั้งก่อนนะครับก็เล่นเอาพรรคส้มเนี่ยครับโดนประชาทัณฑ์จากสังคมแบบชนิดที่เรียกว่ารับบาทากันแทบไม่ไหวมาในรอบนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้พรรคส้มของเราก็แก้เกมด้วยการลงพื้นที่แจกข้าวกล่องแต่ก็ยังเปิดรับบริจาคเพราะว่าน่าจะยังคงไม่อยากที่จะควักเงินในกระเป๋าของตนเองนะครับก็เลยเป็นภาพอย่างที่เราเห็นก็คือจะมีเพจพรรคส้มออกมาเรี่ยไรรับบริจาคจริงๆเนี่ยเรื่องการเปิดรับบริจาคของพรรคส้มเพื่อที่จะเอาไปช่วยพี่น้องประชาชนในภาคใต้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ทีนี้มันมีการคาบเกี่ยวเรื่องน้ำท่วมจากครั้งที่แล้วก็คือพรรคส้มก็ยังยืนการในครั้งก่อนว่าเอ้ยเขาจะไม่แจกของมันจะเป็นเรื่องบุญคุณเป็นเรื่องผลประโยชน์ต่างตอบแทนเป็นการเมืองเก่าอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่ามาในรอบนี้ก็ทนกระแสไม่ไหวก็เลยจะต้องเอาของไปแจกนะครับแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละนะฮะมันก็มีเรื่องของการใช้เงินทุนของใครของพรรคของเงินบริจาคจนเป็นที่พูดถึงกันนะครับว่าโอเคคุณได้หน้าจังแล้วก็ตังอยู่ครบแล้วก็มีกระบวนการของพลพรรคส้มพยายามที่จะไปจิกกัดนะครับหน่วยงานอื่นอย่างเช่นของรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับทั้งที่อย่างที่เรามองแล้วข้าวกล่องของพรรคส้มจากเงินบริจาคที่ไม่ได้ควักเงินแม้แต่บาทเดียวของตนเองนะมันก็ไม่เพียงพอที่จะไปแจกคนในพื้นที่จนกว่าจะพ้นวิกฤตน้ำท่วมไปได้หรอกนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุนทรัพย์ของรัฐบาลแต่ว่าการลงพื้นที่ไปก่อนของพรรคส้มเนี่ยมันไม่ได้ต้องขนอะไรไปเยอะไงไปกันแค่กลุ่มเล็กๆแล้วก็อาจจะไปทำข้าวกล่อง100-200 กล่องเราก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์กลับมาก็เป็นภาพว่าโอเคเห็นไหมลงพื้นที่ไปก่อนรัฐบาลแล้วนะครับก็มันก็ยังติดภาพของการทำงานโดยการหาแสงโดยการที่จะเอาภาพตรงนี้ไปโจมตีคู่แข่งทางการเมืองเหมือนเดิมนะฮะแก้ไม่หายนิสัยของพรรคส้มเนี่ยรวมถึงพลพรรคส้มนะครับอย่างเช่นติ่งส้มคนหนึ่งที่ด่าทหารอัดคลิปนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีผู้ติดตาม 500,000 คนนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะ
ไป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 หมดเลยพังหมดเลย เออ อะไรวะ พังหมดเมื่อกี้ ขับเร็วมาก เข้ามาพังดูทุกคนเมื่อกี้ไม่เป็นแบบนี้มาแบบขับเร็วมากเมาหรือเปล่าเข้ามาทำไมจะมาช่วยหรือว่ามา บ้า
สังคมก็ตำหนิติติงนะครับจะเป็นทหารหรือจะเป็นหน่วยงานอื่นที่เขาขับรถเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเหลือคนในพื้นที่เนี่ยนะฮะแล้วใช้อคติความเป็นส้มความเป็นอะไรของตัวเองก็ไม่รู้นะฮะตะโกนมาภาษีกูตะโกนด่าไอ้ อะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่คิดว่าจะออกมาจากปากคนที่ถ้าเราไปดูช่องเขาใน TikTok นะเราก็จะเห็นว่าเขาก็เป็นคนที่พูดจาดีดูเป็นชนชั้นกลางแบบพลพรรคส้มอะนะฮะดูมีคลาสอะนะฮะแต่ว่าพอตัดเอาภาพลักษณ์ทางสังคมออกปุ๊บเนี่ยเหลืออคติในใจแล้วก็จะเห็นว่าเขาสบถหยาบคายจริงๆแล้วทหารหรือหน่วยงานที่เขาขับรถเข้ามาก็ไม่ได้มีความแค้นเคืองใดๆเป็นการส่วนตัวกับอินฟลูเอนเซอร์คนนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าไปเอาความโกรธเกลียดมาจากไหนนะถึงได้ด่าทอกันแบบโอ้โหชนิดที่เรียกได้ว่ารับไม่ได้นะครับแม้แต่คนในพื้นที่3จังหวัดหรือแม้แต่คนที่เป็นมุสลิมด้วยกันกับเขากับอินฟูคนนี้เขาก็ยังรับไม่ได้เลยกับพฤติกรรมก็เป็นติ่งส้มคนหนึ่งที่ใช้ความชิงชังในใจนะครับในการคิดวิเคราะห์ณเวลานั้นแล้วก็ไม่ได้ยับยั้งชั่งใจในความอคติของตนเองจนมันกลายเป็นภาพที่เราเห็นคนทำงานก็เสียกำลังใจคนที่เขาจะบริจาคเงินช่วยก็ไม่อยากที่จะบริจาคให้แต่อย่างไรเสียนะครับผมก็ยังยืนยันว่าสำหรับคนที่ต้องการจะบริจาคก็อย่าไปถือโทษโกรธเคืองเอาคนที่นิสัยไม่ดีเอาติ่งส้มคนหนึ่งที่นิสัยไม่ดีมาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็จะตัดความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยมันก็ไม่ควรนะฮะยังไงเสียเราก็ต้องช่วยกันเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับแม้ว่าความน้อยเนื้อต่ำใจจะทำให้คนในสังคมอาจจะคอมเมนต์อะไรที่มันรุนแรงไปอย่างเช่นเอ๊ะทำไมคุณไม่ไปให้ BRN มาช่วยเหลือคุณตอนยังไม่ประสบอุทกภัยคุณบอกว่าคุณไม่ใช่คนไทยคุณอยากจะแบ่งแยกประเทศแต่พอมีอุทกภัยคุณก็มาให้รัฐบาลช่วยแม้ว่าโอเคมันจะเป็นการคอมเมนต์ที่รุนแรงก็พยายามทำความเข้าใจนะส่วนตัวแล้วผมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทำความเข้าใจกันนะฮะอย่างไรเสียผมเชื่อว่าคนในพื้นที่ไม่ได้มีทัศนคติแย่ๆอย่างคนที่อัดคลิปหรือบางคนในพื้นที่หรอกนะฮะผมเชื่อว่ายังมีคนที่เขาคิดได้นะเราก็ไม่ควรที่จะไปเหมารวมจนคนที่เขาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้แบบนี้ต้องได้รับความเดือดร้อนไปด้วยก็อยากฝากพี่น้องประชาชนไว้นะครับยังไงเราก็ต้องช่วยกันแล้วก็ฝากรัฐบาลช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้รอดพ้นปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้ไปด้วยครับขอบคุณครับ